เจ็ดที่นั่งสุดคุ้ม ประตูไฟฟ้า สอง บาน เปิดปิดด้วยรีโมท ใช้สะดวก ทันสมัย ดีไซน์พรีเมียม แต่ง วี ไอ พี ครบพร้อมจบ ผ่อนแค่ หกพัน เท่านั้น สำหรับ Honda Freed คันนี้ ปี สองพันสิบ ไฟหน้า โซนหน้าสวย ขาวใส เนียนกริบยังกับออกมือหนึ่งนะครับ คันนี้ ล้อแม็กเราแต่ง วี ไอ พี มาให้แล้ว เบาะด้านในสีดำ ตัดด้วยด้ายขาว มีแถบขาวทั้งเบาะทางฝั่งคนขับ และแถว สอง แถว สาม นะครับ สวยมากคันนี้ ดูดี มีระดับตามสไตล์ วี ไอ พี นะครับ Honda Freed คุ้มแน่นอน ฝั่งคนขับนะครับ เกียร์อัตโนมัติ จอทัชสกรีนนะครับผม ปรับระดับมีโหมดให้เลือกสรรมากมาย ปรับระดับความเย็นด้วย Air Auto เกียร์นะครับ วางอยู่ทางด้านซ้ายมือของคนขับ อยู่ในระดับที่พอเหมาะพอควร แถว สอง แถว สาม สามารถพับได้นะครับ เก็บของจุของได้แน่นอนคันนี้ Honda Freed ประตูไฟฟ้าสองข้าง ใครที่กำลังหาซื้ออยู่อย่าลังเลครับ